สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกหนึ่งรายการหนึ่ง อี พี นะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าโทรหาแม่ค้าหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่วันนี้หนูได้เป็นมีดมานะคะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรค่ะพี่ค่ะแต่รู้ว่าเป็นรอยจานพ่อเดิมนะคะพี่ นะคะ รู้ว่าเป็นรอยจานหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้หรือเปล่านะคะพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จะพี่เล่มนี้หกร้อยบาทพอจะพี่นะคะหนูขายตามสภาพนะคะหนูขายตามสภาพที่เหมามาได้นะคะพี่นะคะขอคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะคะพี่นะคะแจ้งให้ทราบกันก่อนเลยนะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะส่วนสภาพด้านมีดข้างในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สภาพด้ามมีดจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมปิดตานะคะพี่นะคะด้านในก็จะมีตะกรุดหนึ่งดอกมีปิดตามีจีวรมีหมากอันนี้ไม่รู้ว่า เศษหญ้าหรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่มีห่วงด้วยนะมีห่วงแถมมาด้วยจากคุณลูกค้าจ๋าอันนี้แม่ค้าเหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นภาพนะคะพี่เป็นภาพหลวงพ่อพรหมนะวัดช่องแคนะด้านหลังก็จะต่อโค้ดเขียนว่าวัดช่องวัดช่องแคมีภาพระฆังนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆค่ะพี่ขานะคะหายากนะคะพี่เดี๋ยวนี้เจอก็ซื้อเก็บสะสมไว้ได้นะคะพี่เพื่อสืบทอดให้ลูกหลานนะคะพี่ได้สืบทอดกันต่อไปนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นภาพหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่หกร้อยบาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นภาพบุหนังนะคะพี่แต่เนื้อจะเป็นสีทองนะคะพี่อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ จะเป็นสีทองนะคะพี่พร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่จ๋านะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่แอดไลน์ได้นะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะปุหนังเนื้อจะออกสีทองนะคะพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนนี้เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ขาเบี้ยแก้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เหมือนน้ำวิ่งนะหน่วงหน่วงนะอันนี้ก็เหมือนน้ำวิ่งหน่วงๆนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่หลวงอ่าหลวงปู่บุญค่ะพี่เอ๊ะ หลวงหลวงปู่รอดวัดนายโรงอย่าพี่ขอโทษจ้ะปู่บุญอีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่รอดวัดนายโรงนะส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นอะไรเขาเรียกว่าเดยงูเหลือมนะคะพี่ ด้านในจะมีผ้าสีนะด้านในจะมามีผ้าสีมีห่วงจ้ะด้านหลังจะเป็นภาพหลวงปู่หมุนนะคะพี่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เดยงูเหลือมนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อีกฝั่งมีเป็นภาพปูหมุนนะนะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่นะคะ กิ่งไม่ใช่กิ่งกรมตำรวจจ้ะพี่ขออภัยจ้ะพี่นะคะ มีต่อโค้ดเห็นไหมพี่เห็นโค้ดใต้นี้ไหมใต้กิ่งไหมอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ มีเลขบอกด้วยนะ มีเลขบอกด้วยนะคะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่จ๋านะคะ มีต่อข้างล่างข้างล่างด้วยนะคะ พี่เป็นกิ่งกรมตำรวจจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นของหลวงปู่ดูนะคะ พี่เป็นของหลวงปู่ดูนะคะ พี่เปิดมาค่ะพี่ขานะคะ ในตลับก็จะมีอยู่สามองค์นะคะสามองค์พร้อมกล่องนะคะ พี่นะคะ เขียนไว้นะคะพี่นะคะ วัดสแกนะคะ พี่ตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาสองห้าสองสองจ้ะพี่จ๋านะคะ เหรียญปู่ดูนี่สามรายสามองค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะพี่นะคะ ข้างๆเหมือนตอกอะไรนะคะ พี่ดูกันเอาเองนะคะ พี่เพราะส่วนตัวเองแม่ค้าก็มองมาได้สภาพนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงปู่ดูจ้ะพี่ในกล่องเดียวกันจะมีอยู่สามองค์นะจ๊ะพี่ในกล่องเดียวกันจะมีอยู่สามองค์นะคะ พี่สามองค์นี้นะคะ พี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์นะคะ พี่ขาพร้อมโอนแม่ค้าจัดส่งสินค้าให้ฟรีคุณลูกค้าจ๋านะคะ ส่วนพออ่าปลายทางนะคะแม่ค้าขอบวกเพิ่มบ้านละห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจะสั่งสิบองค์ยี่สิบองค์แม่ค้าก็คิดแค่ห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่นะคะ เป็นพระพรหมนะคะ พี่เป็นเหรียญพระพรหมนะด้านหลังก็จะมียันนะคะ พี่ยันหรือว่ารอยจานนะคะ สังเกตดูกันเอาเองนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากรายการนี้ค่ะพี่ขานะคะ สวยงามจะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทนะคะ พร้อมโอนจัดส่งฟรีจ้ะสมเด็จโตจ้ะพี่นะคะ เป็นลูกสมเด็จโตนะคะ พี่เป็นลูกกลมๆนะคะ พี่นะคะอันนี้เสียงไม่ใช่ดังแบบเหมือนเป็นกิ่งอย่างนู้นนะคะ พี่อันนั้นปิดไปแล้วค่ะ พี่มันจะดังเนี้ย ดังเหมือน ดังเหมือนมีลูกวิ่งเม็ดเล็กๆค่ะพี่ที่คอยกิ้งไปกิ้งมามันไม่ใช่ดังแบบเหมือน ระฆังที่ว่าจะมีเสียงสะท้อนมาไม่ใช่นะคะพี่อันนี้คนละลูกกันนะคะพี่คนละลูกกันนะคะถือว่าแจ้งให้ทราบแล้วนะคะอันนี้อ่ะพี่ลองฟังดูดีๆนะ เหมือนเม็ดวิ่งเม็ดเล็กๆค่ะพี่เหมือนเม็ดเล็กๆกิ้งไปกิ้งมาไม่ใช่ดังเหมือนเสียงระฆังแล้วมันจะซ้อนสะท้อนกลับนะไม่ใช่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ ลูกนี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะตามสภาพนะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จะหนุมานปุทิมจ้ะพี่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหนุมานปุทิมนะคะตรงใต้เนี่ยตรงใต้ฐานของหนุมานเนี่ยจะตอกเป็นอะไรนะเขาเรียกว่านะ แผ่นทองแผ่นทองแผ่นทองเนี่ยนะเห็นไหม แต่มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะพระอยู่ในกรอบนะคะพี่นะคะ หนุมานปู่ทิมพร้อมจับขอบนะคะพี่จับกรอบเพชรโตๆจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระท่ากระดานนะคะหน้าฤาษีนะคะพี่เนื้อจะออกสนิมแดงนะคะพี่นะคะเนื้อจะออกสนิมแดงนะคะรายการนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีนะคะพี่นะคะ ไว้คอยาวนะคะพี่ไว้คอยาวนะคะพี่นะคะเนื้อจะออกสนิมแดงนะคะคุณลูกค้าจ๋าไม่ทราบประกุไหนนะคะพี่แปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดจ้ะตะกรุดพร้อมเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเอาขอโทษค่ะหลวงพ่อกันจ้ะพี่นะคะตะกรุดพร้อมเหรียญพ่อกันนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่เนื้อจะออกดำๆนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเป็นตะกรุดคู่นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้ก็เช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้ก็เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดคู่เช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งของฟรีจ้ะตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะหกร้อยบาทจ้ะพี่มีรอยจานนะ นะคะ ตะกรุดนี้จะมีรอยจานนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้ค่ะพี่ค่ะจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อสำรวยนะคะพี่วัดอะไรอะวัดหัวดุ้งแป๊บนึง วัดหัวดุ้งสองห้าหนึ่งหนึ่งเก้าไหม สองห้าหนึ่งแปดมั้งคะพี่นะคะ หลวงพ่อสำรวยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะมีตะกรุดสามดอกนะมีตะกรุดสามดอกค่ะพี่ขานะคะตามภาพเลยนะคะจิ้งจกจ้ะพี่ไม่ทราบอาจารย์จะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ มียันใต้ฐานด้วยมียันใต้ท้องด้วยจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะพี่นะคะจิ้งจกจ้ะ ตามภาพนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พระงั่งค่ะพี่ตาแดงๆจ้ะพี่อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้าสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะตามสภาพเลยนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ สมเด็จเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมียันนะ เก่าๆสวยๆนะคะคุณลูกค้าห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ มาเป็นเลื่อมกรอบพลาสติกปิดหน้าเปิดหลังนะจ๊ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาบจ้ะพี่วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะหกร้อยบาทจ้ะด้านหลังจะมีสีพึ่งอันเล็กนะ ด้านหลังจะมีสีพึ่งขนาดเล็กนะคะพี่ก็ไม่ได้เล็กมากนะจ๊ะพี่ส่วนด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายพ่อทาบจ้ะรายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ใต้ฐานองค์นี้จ้ะพี่นะคะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเจ้าเจ้าสัวปู่บุญเนื้อว่านนะคะพี่นะคะ หลังยันเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะพี่จ๋าขออภัยจ้ะนะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะจ๊ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะงบน้ำอ้อยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆตามสภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญกลมหลวงพ่อแดงจ้ะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะวัดแหลมสอนะวัดแหลมสอด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จากหลวงพ่อจงมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะนะคะ เป็นรูปหล่ออย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ มีรอยจานนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ท้าวเวสจ้ะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะจ๊ะพี่นะคะเป็นท้าวเวสนะห้าร้อยบาทจ้ะ ผู้สุกเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้าปิดตาค่ะพี่ลงรักนะลงรักนะเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะ เป็นปิดตาพิมพ์สองหน้าลงรักไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะตามสภาพจะหกร้อยบาทจ้ะพี่จันลอยปูดทิมจ้ะพี่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ทราบจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบนะคะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปูไข่วัดเชิงเลนห่วงเชื่อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ย จ้ะพี่ ปูไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่ห่วงเชื่อมห้าร้อยบาทจ้ะคุณแผนจ้ะพี่จ๋ามาอีกแล้วจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้เขาเรียกว่าคุณแผนไผ่ผาซิกหรือเปล่าแม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่องค์นี้สวยงามมากผิวมันอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้าปิดตาถักลวดจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่ตามสภาพนะห้าร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่รายการนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ สวยๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทไป ขออภัยจากคุณลูกค้าจ๋า <laughs> ขออภัยจ้ะ มีอาการจามนิดนึงสงสัยลูกค้าบ่นคิดถึง นะคะพี่อันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่พ่อแดงจ้ะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่าๆสวยๆนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์ได้นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาตามสภาพเลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะระฆังหลังค้อนจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พ่อกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกันนะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อไปจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ตามสภาพนะจ๊ะตามสภาพไปจากคุณลูกค้าที่น่ารักจ้ะห้าร้อยบาทจ้าคุณแผนปูทิมจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะได้มาแบบนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเนื้อก็จะเป็นสภาพแบบนี้จ้ะพี่นะคะพระเหมามาได้นะคะพี่ขานะคะสวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากคุณลูกค้าก่อคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า